สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสั่งยกเลิกโรงเรียนดังเชียงใหม่ครูให้นักเรียนสอบตกจ่ายค่าปรับให้เด็กที่เรียนเก่ง วันที่ 2 ตุลาคมทวิตเตอร์ของนักเรียนเลวเผยแพร่ข้อมูลจากกรณีโลกโซเชียลมีการแชร์เรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ให้นักเรียนและผู้ปกครองเซ็น MOU หากสอบตกติดศูนย์ติดมผ.ต้องจ่ายค่าปรับหน่วยกิตละ 2,000 บาทยิ่งไปกว่านั้นหากตกมากกว่า4วิชาต้องไปค่ายธรรมะและเงินค่าปรับจะนำไปให้นักเรียนผลคะแนนท็อป 5 ล่าสุดครูจวงบารมีไวยจงเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้ชี้แจงว่าดิฉันได้สอบถามข้อมูลกับคุณพัฒพงษ์ลีลาพัฒน์สสเขตอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่พรรคก้าวไกลได้ข้อมูลว่าคุณพัฒพงษ์ลีลาพัฒน์ได้เข้าไปพูดคุยกับผอ.โรงเรียนแห่งนี้แล้วผอ.และผู้บริหารโรงเรียนไม่ได้สั่งให้มีการเซ็น MOU ดังกล่าวเลยครูประจำชั้นน่าจะทำขึ้นเองและทางผอ.ได้แจ้งครูนักเรียนและผู้ปกครองทั้งหมดแล้วว่าให้ยกเลิก MOU เหล่านี้ค่ะดิฉันอยากให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า MOU แบบนี้ผิดกฎหมายค่ะทำไม่ได้ไม่มีผลทางกฎหมายถ้าเกิดมีขึ้นอีกไม่ว่าในโรงเรียนใดก็ตามขอให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้าไปพูดคุยปฏิเสธกับทางโรงเรียนได้เลยการที่นักเรียนสอบตกติดศูนย์ครูผู้สอนจะต้องให้นักเรียนมาสอบซ่อมหรือส่งงานเพิ่มจะมาใช้การปรับเงินแบบนี้ไม่ได้และในนักเรียนบางคนที่เขาสอบตกติดศูนย์ครูจะต้องมาทบทวนการสอนด้วยตนเองว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้างหรือเปล่านักเรียนถึงได้ติดศูนย์หรือครูต้องมาค้นหาสาเหตุที่แท้จริงเช่นอาจเป็นเพราะนักเรียนคนนั้นไม่ชอบวิชานั้นครูก็ต้องมาคิดค้นกิจกรรมการสอนที่เหมาะกับนักเรียนแต่ละบุคคลหรือนักเรียนเรียนแล้วรู้สึกว่าวิชานั้นไม่เกิดประโยชน์สำหรับเขาครูก็ต้องหาเทคนิคหาวิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้เขาชอบวิชานั้นเห็นประโยชน์ของการเรียนวิชานั้นค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ